สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกันอยู่ในอุทยานแห่งชาติ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับอำเภอศรีสวัสดิ์ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมาก น้ำใสเขียวเป็นมรกตเลยนะครับ น้ำเย็นมาก ใครที่ลงไปเล่นน้ำก็โปรดระวังนะครับ อาจจะมีตะคริวกินได้ ที่เห็นสวยงามอยู่นี้เป็นชั้นที่ 4 ผมกำลังจะเดินไล่ลงไปชั้นที่ 4 ที่ 3 แล้วก็ที่ 1 ทั้งหมดมันมี 7 ชั้นนะครับ แต่วันนี้ผมเดินแค่ 4 ชั้นเอง 4 3 2 และ 1 แค่นี้ก็สวยแล้วครับ ส่วนทางเดินเขาทำไว้เดินสะดวกสบายมาก ตั้งแต่ชั้น 4 ลงไปชั้น 1 นี่เดินสบายครับ ชมความสวยงามสองข้างทางที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ มีความสุขมาก สองข้างทางก็จะมีไอ้ต้นไผ่นะครับ นี่เป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง สวยมากครับ น่ามาเที่ยวจริงๆ น้ำมันใส แจ๋วเลย นี่ครับน้ำตกก็จะไหลลงมาใสเย็น เห็นตัวปลา ทางที่จะขับรถมาน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนี่ก็สนุกมากเลยครับ ขับคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา นี่ป้ากำลังเดินตามทางที่เขาจัดไว้ให้ คุณป้ายังต้องกดไลค์ให้เลยนะครับ ใครที่ต้องการมาเที่ยวมีความสุขแน่นอนครับ น้ำเป็นไงครับ เย็นไหม
เย็นเจี๊ยบ
สีเป็นไงสีน้ำ
ก็สีเขียวมรกตอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละ
สวยมาก
See you next trip.
See you next trip โอเค